พลเนาะค่ะเนาะจ้ะมาแล้วค่ะ คุณทรงพงษ์ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาเป็นกำลังใจให้ค่ะลูกชายทรงพลเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะมาเป็นกำลังใจให้คำไผมักมวนเนาะค่ะเนาะ ตื่นแต่เช้าๆนำกันเนาะค่ะเนาะคุณทรงพลค่ะ ตื่นลุกนึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะจ้ะ สวยสวยมากก็สิได้เตรียมไปวัดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็คือวันพระ แปดค่ำค่ะ เดือนสี่เนาะค่ะเนาะจ้ะแปดค่ำเดือนสี่ก็จะได้ไปวัดไปว่าเด้อค่ะเด้อคุณทรงพลค่ะเข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะจ้ะกดไลค์ให้นะครับค่ะขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่มากดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณคนที่กดไลค์ให้นะคะสองคนเด้อค่ะเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณมากๆนะคะคุณทรงพลขอบคุณค่ะ เข้ามาแวะทักทายเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะอืมอยู่เมืองนอกเป็นไดเนาะหนาวบ่เนาะค่ะอยู่บ้านเราหนาวหนาวค่ะคุณทรงพล <laughs> หนาวแรงค่ะหนาวค่ะเย็นจ้อยๆค่ะคุณทรงพลเอ้ยอยู่บ้านเราหนาวสุดท้ายค่ะครั้งสุดท้ายแล้วค่ะคือหนาวเดือนสี่เนาะค่ะเนาะจ้ะอืมหนาวค่ะแต่ไปหั้นบ่ใส่เสื้อเนาะค่ะเนาะออกกำลังกายก็ร้อนแล้วล่ะพี่น้องร้อนแล้วค่ะคุณทรงพล <laughs> ออกกำลังกายน้อยๆหนึ่งเนาะนะคะเนาะจ้ะพอได้ว่าออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะจ้ะอืมออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกว่าร้อนเนาะค่ะเนาะจ้ะร้อนบ่หนาวดอกค่ะอืมอากาศเย็นเย็นค่ะ <laughs> เย็นค่ะมีปีนี้ล่ะค่ะเดือนสี่หนาวเนาะค่ะเนาะจ้ะจักหน่อยเดือนห้าก็สิเป็นเดือนร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะจ้ะก็มีหนาวแหน่เนาะค่ะเนาะหนาว ยามวันก็หนาวเดะค่ะได้สามมื้อแล้วค่ะบดเบิดมื้อเบิดค่ำบ่แดดเลยค่ะอยู่พู้นบดบ่ค่ะ <laughs> คือบ้านเราบ่น้อค่ะอยู่พู้นอยู่ไอ้อืมอิหยังเกาะค่ะลืมเนาะค่ะเนาะจ้ะอยู่อยู่ไต้หวันหรือว่าอยู่ไสเกาะค่ะลืมเนาะค่ะเนาะจ้ะคุณทรงพล <laughs> บอกแล้วก็ลืมบรรยายไปก็ได้เนาะค่ะเนาะจ้ะอืมอยู่พู้นหนาวบ่ค่ะบ้านเราหนาวค่ะหนาว หนาวพอปานเดือนสิบสองเนาะค่ะเนาะจ้ะแต่ยายผายก็บ่หาใส่เสื้อดอกค่ะเนาะค่ะเนาะจ้ะก็พออยู่อยู่ <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะเด้อเข้ามาให้กำลังใจค่ะขอบคุณนะคะมาแวะให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณมากๆค่ะคุณทรงพลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยู่ประเทศนอกก็ยังอืมก็ยังมีใจเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อจ้ะมาเป็นกำลังใจให้ยายผายเนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะยังหนาวอืมยังหนาวเย็นอยู่ครับโอ้จ้ะๆอยู่พู้นขนาดอยู่พี้ส่ำนี้อยู่พู้นสิส่ำใดเนาะค่ะคุณทรงพล <laughs> ใส่เสื้อดีๆเด้อค่ะเด้อ ปกป้องไอ้รักษาสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อค่ะเด้อหนาวๆนี่มันสิมีเอ่อโรคไอ้แทรกแซงเนาะค่ะเนาะจ้ะเป็นภูมิแพ้เอยเออเป็นหวัดเป็นไอนี่ล่ะค่ะอุปสรรคเราถ้าเรา เอ่อ รักษาตรงนี้ให้ได้เนาะค่ะเนาะจ้ะถ้ารู้สึกว่าอาการบ่ดีก็รีบกินยาเด้อค่ะเด้อจ้ะมันจะบ่ได้ทำงานเนาะค่ะเนาะจ้ะรีบกินยารักษาเจ้าของรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะจ้ะรีบกินยารัดไปเลยค่ะบ่ต้องให้มันได้เป็นดอกเนาะค่ะเนาะจ้ะถ้าเป็นลงมาก็เสียเวลาเนาะค่ะเนาะเสียเวลาทำการทำงานเนาะค่ะเนาะบ่ได้เงินได้คำค่ะก็ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อค่ะเด้อคุณสมพรค่ะอืมอย่าให้มันได้เออหยุดเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นแล้วมันก็ฟื้นยากยากเด้อค่ะนี่อืมถ้าเราเป็นอิหยังขึ้นมาก็ฟื้นยากเนาะค่ะเนาะจ้ะคือยายไปไข้ว่าหั้นล่ะค่ะไข้หว่างสองอาทิตย์มานั่นล่ะค่ะอืมเป็นแล้วกว่าสิฟื้นได้โอ๊ยค่ะไข้แค่เอ่อสองมื้อเนาะค่ะเนาะสองมื้อมาพักผ่อนอยู่เอ่อสองอาทิตย์ยังบ่ทันเซาเมื่อยอยู่ค่ะอือนี่ล่ะค่ะคันเป็นมันก็เป็นง่ายอืมเป็นง่ายเซายากเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะเด้อคุณสมพลสิได้ส่ายข้าวเด้อค่ะสิขอลาเพื่อนๆไปทุกคนเนาะค่ะเนาะจ้ะพักไปพักก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะอืมไลฟ์หน้าก็ค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณสมพลขอบคุณนะคะเพื่อนต่างประเทศหรือว่าเพื่อนในประเทศเนาะค่ะเนาะจ้ะที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะจ้ะคำผายก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะอืมไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะจะส่ายข้าวล้างถ้วยเนาะค่ะเนาะจ้ะมีงานอยู่เยอะอยู่ค่ะเนาะจะแจ้งแล้วก็สิเฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะเนาะสิไปวัดเด้อค่ะเด้อค่ะขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะคะทุกๆช่องที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อค่ะขอบคุณคุณสมพรหลายๆเด้อค่ะเด้อมาเป็นกำลังใจให้สำหรับรายนี้ยายปากสิขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะไลฟ์หน้าก็มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อคุณสมพลเด้อค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะทุกๆคนบ๊ายบาย